ชีวิตประจำวัน นะ แต่เลือกที่จะไม่เอาสินค้าเนี่ย ไปวางใน shelf เลือกที่ไม่วางใน Tesco Big C 7 นะ อะโตมี่เลือก นะที่จะทำการตลาด หรือกระจายสินค้าอะโตมี่มองว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้า ของโลกนี้เลยแต่จะผ่านคน บริษัทคอลเกตผ่านเซเว่นเซเว่นวางตรงนี้ปุ๊บเราอยากได้แปรงสีฟันยาสีฟันแล้วก็วิ่งไปซื้อเซเว่นถูกไหม แต่อะโตมี่มีสินค้าทั้งหมดแต่ไม่วางบน shelf แต่เปิดโอกาสให้คน ได้มาบอกต่อ แล้วเงินค่าการตลาดทั้งหลาย อะโตมี่ไม่จ่ายให้เบลล่าเทพไทยได้10 ล้าน นึกออกไหมฮะ
ค่าตัว
ค่าตัวนะแล้วก็บวกเข้าไปในราคาของ ยาสีฟัน แล้วก็จ่ายค่าวางบน shelf ด้วย อะโตมี่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเหล่านี้เลย อะโตมี่จึงเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มกับ การ Research and Development คือการพัฒนาสินค้าให้ดีมากๆ คือเขาจะเอาเงินค่าการตลาดทั้งหลายที่ไม่จ่ายให้ดาราไม่จ่ายบน shelf เอามาทำให้สินค้าเราดีทุกท่านใช้แล้วสินค้าดีไหมฮะ
ดี
นี่คืออะโตมี่
มาก
ดีเหนือกว่าสินค้าที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อทั้งนั้นเลย แต่ด้วยการที่เขาไม่ยิงโฆษณา หลังข่าวนาทีละล้านนาทีละล้านนะเขาไม่ยิงโฆษณา แต่เขาเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาจ่ายให้กับ partner อย่างเราที่บอกต่อสินค้าอะโตมี่ว่าดียังไงให้คนมาเปลี่ยนมาใช้ สรุปแล้วเนี่ย เราก็เบลล่าดีๆนี่เอง
ๆอืม
เบลล่าใช้เทพไทยทุกวันเลยค่ะเห็นไหมคะ เราเนี่ยมีหน้าที่อย่างเดียวในอะโตมี่นะ ให้ข้อมูลคนว่าอะโตมี่ดียังไง แล้วก็เปลี่ยนให้คนเนี่ยย้ายมาซื้อสินค้าอะโตมี่ให้ได้และบริษัทก็ จะจ่าย นะค่าคอมมิชชั่นให้เรา เดี๋ยวผมจะลงโครงสร้างให้หมดเพราะฉะนั้นอะโตมี่คืออะไรอะโตมี่คือบริษัทกระจายสินค้าที่ เลือกที่จะทำการตลาดโดยผ่าน คนใช้การตลาดแบบปากต่อปาก เพราะการตลาดแบบปากต่อปากเนี่ย กระจายเร็วที่สุด ลองเกิดเรื่องอะไรซุบซิบซุบซิบสิปุ๊บเดียวไปเลย ถูกไหม
ใช่
ใช่
คราวนี้ผมถามก่อน บริษัทอะโตมี่ ตั้งใจผลิตสินค้าดีมากๆเลยละคุณภาพของเขาสินค้าทุกตัวนะที่เห็นอยู่เนี่ย จะต้องระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ เคยเห็นโฟมล้างหน้าไหนใช้แล้วหน้าขาวใส เหมือนอะโตมี่เลยไหมล่ะ
ไม่
ไม่มี แม้แต่โฟมหลอดละ500 1,000 1,500 3,000 ก็ไม่เหมือน Deep Cleanser ก็ไม่ดีเท่าอะโตมี่จริงไหม
จริง
ใช่
ขายหลอดละ300อะโตมี่ตั้งเป้าว่า ต้องทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเป็นผู้ชนะใช้แล้วชอบแล้วกลับมาซื้อซ้ำ วิธีคิดแบบนี้ดีไหมฮะ เป็นวิธีคิดที่มาเอาเปรียบคนหรือมาให้คน
ใช่
มาให้คน
ให้คน แต่ถ้าไม่มีคนมาบอกเราเราจะรู้จักไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
เราก็วิ่งไปซื้อคอลเกตใช่ไหม
ใช่
ทุกท่านที่นั่งอยู่นี่ ผมเป็นคนมาบอก ถูกไหม มาใหม่ๆผมไม่รู้เรื่องคุณกิตต้องมาคอย ไกด์เราว่าอะโตมี่คืออะไร บอกต่อๆกันจนตอนนี้เรารู้เรื่องแล้ว นะ อะโตมี่เนี่ยมันเริ่มจากในองค์กรเราเนี่ยมันเริ่มจากผมคนเดียวก่อนเลยนะ เพราะผมกำลังมองหาบริษัทที่ดีกว่าบริษัทเดิม เพราะบริษัทเดิม สินค้าแพงเอาดีนะแต่แพง บางทีก็ไม่ดี จ่ายเงินก็ไม่คุ้ม เราทำแล้วแบบโอ้โหไม่ไหว ผมก็เลยตัดสินใจ ย้ายบริษัทจะหาบริษัทที่ดีที่สุด ที่ ทำให้พวกเรานักธุรกิจเนี่ยสามารถทำธุรกิจและสำเร็จได้ จนมาเจออะโตมี่ พี่ปูแจก sample ให้เราลองใช้ พี่ปูแจกแปรงสีฟันยาสีฟันหลอดเล็กให้ผมลองใช้ วิตามินซีโปรไบโอติก พอเราลองใช้ work ผมเนี่ย ถ่ายเป็นเลือดนะ ตอนอายุ 50 ขึ้นไปเนี่ยถ่ายเป็นเลือดทุกวัน พอได้ลองทานโปรไบโอติก 7 ซองเท่านั้นเนี่ย อาการถ่ายเป็นเลือดหายหมดเลย จนถึงวันนี้ 2 ปีเนี่ยไม่มีอาการถ่ายเป็นเลือดเลยนะ ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนชีวิตไหมเปลี่ยนชีวิต ทุกตัวเลย เพราะฉะนั้นทุกท่านจะเห็นว่าอะโตมี่ก็แค่บริษัททั่วไปที่ผลิตสินค้าดีราคาย่อมเยา แล้วก็ เปิดโอกาสให้ มนุษย์ทุกคนสามารถเข้าไปเป็น partner ได้ฟรี ถ้าเราบอกต่อแล้วเราหวังว่าเราอยากจะมีผลลัพธ์เรื่องรายได้เกิดขึ้น เขาก็มีแผนการตลาดให้เรารู้ว่า ทำแบบนี้แบบนี้นะเขาจะได้เงินแบบนี้จนถึง Imperial อย่าง Imperial คิมซองอิลมา อดีตคนขับแท็กซี่นะเนี่ยขับแท็กซี่ไปมาเนี่ย ทำอะโตมี่10 ปี ปัจจุบันนี้นี่ได้เดือนละ6 ล้าน โดยไม่ต้องทำอะไรอีกเลยตลอดชีวิต จะเห็นว่าเนื้องานก็เหมือนคนทั่วไปแหละทำตอนแรกๆ แต่เนื้องานลดลงเรื่อยๆ อย่างเราเนี่ยทำงานเนี่ยเนื้องานเยอะขึ้นเรื่อยๆ พอเกษียณปุ๊บ เนื้องานไม่มีรายได้ก็ตกด้วยถูกไหม นะเพราะฉะนั้นผมสรุปว่าอะโตมี่ก็คือ บริษัทที่ผลิตสินค้าดีราคาย่อมเยา ใครก็ตามที่เปลี่ยนมาใช้อะโตมี่จะลดค่าใช้จ่ายในบ้านเลย สังเกตไหมเมื่อวานเนี่ยผมพูดเรื่องแปรงสีฟันยาสีฟันให้เปรียบเทียบเห็นบนเวที เพื่อให้คนเห็นว่าคอลเกตขาย 81 บาท อะโทมี่ขายเท่าไหร่ฮะ
37.50 บาท
คำถามคือ สิ่งนี้ดีต่อผู้คนไหม
ดี
ดี
แล้วผู้คนรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
อ้าวแล้วเขาจะรู้ได้ไง
เราต้องออกไปบอก
หน้าที่ของเราคือออกไปบอก บอกยังไงว่า เฮ้ยมันมีร้านสะดวกซื้อแบบใหม่เปิดขึ้นในโลกนะ ชื่ออะโทมี่ มีแอปเหมือน Shopee Lazada ขายสินค้าดีราคาย่อมเยา เนี่ยยกตัวอย่าง เนี่ยแปรงสีฟันเนี่ย เอาแปรงมาพูดผิดเอาแปรงมา เอามาอันนึง เอามานั่นแหละ นี่อย่างนี้เนาะ เนี่ยเธอใช้ดีดีฉันลองใช้ดูแล้ว เป็นแปรงสีฟันที่เคลือบทองคำด้วย ทองคำ 99.9% ตอนนี้ทองคำบาทเท่าไหร่
60,000
63,000 4 63,000 64,000
เนี่ย แปรงเนี่ยเคลือบทองคำบริสุทธิ์ 99.9% คิดว่า แปรงเนี่ยทำไมต้องเคลือบทองคำ
ไม่ให้
เชื้อโรคเกาะ
ค่ะไม่ให้แบคทีเรีย
หน้าที่ของเราก็แชร์ง่ายๆเลย แปรงเนี่ยเคลือบทองคำเพราะว่าแปรงแล้วเชื้อโรคจะไม่เกาะ
เอาถอดหรือยัง
คิดว่าแปรงเคลือบทองคำเนี่ยควรจะมีราคาเท่าไหร่ทองบาทละ 60,000
โอ้200-300นู่นแหละคิดกันถ้าเทียบกับค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นคนดูแลสุขภาพ เขาก็ซื้อใช้ถูกไหมซิสเตมมายัง150เลยเพิ่มอีกสัก50
ใช่
บาทมันจะเป็นอะไรไป แต่เพื่อนรู้อะไรไหม37.50 บาท ตกใจไหมฮะ
ตกใจ
ตกใจค่ะ
ลองใช้ดูสิ เนี่ยเพื่อนดูสิแปรงคอลเกต81 บาทเคลือบ charcoal อ่ะ เราเพื่อนรักกันฉันลองให้เธอใช้ วิธีการทำการตลาดอะโทมี่คือให้คนลองใช้ฟรี ทุกท่านสังเกตดูทำไมคนไม่ชอบขายตรง ทำไมคนไม่ชอบขายตรง
ไม่
เพราะส่วนมากจะไปเอาใช่ไหม
ใช่
จะไปขายใช่ไหม คนไม่ชอบถูกขาย ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยไม่ชอบถูกขายผมยกตัวอย่างนะ มีคนเดินมาหน้าร้านแล้วเปิดเข้ามา แล้วพยายาม ขายอะไรเราสักอย่างที่เรายังไม่ได้อยากได้ พวกเราวิ่งเข้าไปซื้อเลยหรืออึดอัด
อึดอัด
อึดอัด
ค่ะ
นี่ธรรมชาติมนุษย์นะ มนุษย์ไม่ชอบถูกขาย แต่ถ้ามนุษย์มีตังค์ทุกคนชอบซื้อหรือไม่จริง
จริง
จริง
วันนี้คุณอ๋อมถ้าถูกหวย6 ล้าน พรุ่งนี้จะทำอะไร
ช็อปช็อป
ซื้อ
ช็อปถึงกับตะกร้าอันหนึ่ง
ถูกไหม
เล็งไว้แล้ว
เวลาทำเครือข่ายให้ list รายชื่อ list กันไม่ได้ แต่พอมีเงิน6 ล้าน ซื้ออะไรดีวะ
เนี่ย
เต็มไปหมดเลยหลายหัว
ถูกไหม
<laughs> ไอ้ที่ไม่จำเป็นก็จำเป็น
ถูกไหม
ซื้อ
ฟังผมนะ พอเราเข้าใจมนุษย์ปุ๊บ เราจะทำธุรกิจนี้ง่ายมาก คนไม่ชอบถูกขาย คนไม่ชอบนักขาย แต่ถ้ามีตังซื้อแหลกลาน ทำยังไงให้คนอยากซื้อเอง
ให้ข้อมูล
ให้ข้อมูลสินค้ายังไงคนถึงจะสัมผัสได้ว่าดีจริง
ให้เขาลอง
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูกต้องปรบมือ
ให้เขาลอง
นี่ไงเราแจกบัตรฟรีให้คนมาลองทำสปาหน้า แล้วคนที่มาทำชอบไหม
ชอบ
ซื้อไหม
ชอบค่ะของฟรี
ชอบทุกคนแล้วก็มาซื้อ
ฟรี
เออ
ผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม
ของฟรี
สมัครด้วย
เริ่มเข้าใจแล้วเนาะ การตลาดที่แจก sample ให้คนลองก่อน เป็นการตลาดที่ได้ผลลัพธ์มากที่สุดอย่างหนึ่งในโลกนี้ สังเกตว่าเวลาเราไป Big C Tesco เวลามีเครื่องดื่มอะไรมาใหม่เขาจะมาเปิดบูธเล็กๆ ใช่ไหม
ให้ชิม
ให้ชิม คำถามคือ เขาให้เราชิมฟรีเราชิมไหม
ชี
ชิม
ชิม
ชิมเสร็จอร่อยซื้อไหม
ซื้อ
ไม่ซื้อ
ซื้อ
ก็แล้วแต่คน
บางทีก็เกรงใจก็เห็นก็ซื้อไม่ได้
บ้าง ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้าง
ชิมแล้วมันอร่อยอ่ะ
ชิมแล้วบางทีเกรงใจก็เลยซื้อไปเอ้าอร่อย
ซื้อ
แต่ซื้อไหม
ก็ซื้อละซื้อ
ซื้อ
ซื้อด้วยความเต็มใจเราเองใช่ไหม
ซื้อ
อ่า
ใช่เพราะเรา
ใช่
ใช่ค่ะ
เลือกว่าอร่อย
ดูก่อนนะ ดูดีๆนะ
ใช่เพราะว่าอร่อย
เขาไม่ได้บังคับใช่ไหม เขาให้เรากินฟรี
อร่อย
กินฟรีแต่ไม่เอาก็ได้ใช่ไหม
ได้
ใช่
ใช่
ดูดีๆนะ พอเราให้คนเนี่ยได้ลองใช้ฟรี ธรรมชาติของมนุษย์จะอยากตอบแทนคืน
ใช่นี่เรื่องจริง
ทุกท่านเคยมีเพื่อนบ้านซื้อของมาฝากไหม
มี
มี
นี่
แล้วพอเขาซื้อของมาฝากเรา เราทำอะไรต่อ
แล้วก็ไปโอกาสไปซื้อกลับมาให้เขา
เราก็มีโอกาสก็เวลาไปก็จะนึกถึงเขา
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถูก
บุญคุณต้อง
ทดแทน
ทดแทน
รสชาติ
แค้นต้อง
แค้นต้อง ชำระ
ชำระ
แค้นต้องอภัย
เราเหรอ
เออ
ต้องชำระ
นี่
นี่พูดกันเองนะเนี่ย คราวนี้เข้าใจหรือยังว่าท่านประธานเนี่ย ท่านบอกว่า อาโตมี่เป็นธุรกิจที่ง่ายที่สุดในโลกตรงที่ว่า ไม่ต้องมีทักษะการขาย ไม่ต้องเก่งอะไรเลย เพราะ ท่านไม่ได้สอนให้เราออกไปขาย ท่านสอนให้เรา เอาสินค้าไปให้คนลองใช้ฟรี คำถามคือทำไมเราถึงเอาสินค้าไปให้เขาลองใช้ฟรี ทำไม
เพื่อให้เขาเกิดความรู้สึกว่า
ให้เขาทดลองด้วยตัวเองแล้วก็ให้เขาแบบเหมือนกับยอมรับโด
เป็นยังไง
เพราะว่า
ยตัวเองอะว่าเออสินค้ามันดีจริง
สิบ
ตอนนี้แปลงใช้แปลงอย่างนี้ยัง
ๆใช่ค่ะ
ผมให้ลองใช้ฟรีรับ สมมุตินะสมมุติรับ
ค่ะ
พอใช้ฟรีแล้วชอบ
แล้วก็อยากจะซื้อต่อ
อยากซื้อต่อ
ใช่ค่ะ
ซื้อกับใคร
คนที่ให้เลยแหละ
โอเค หมดแล้วมาซื้อกับฉันนะ พอหมดแล้วก็มาซื้ออีก เอาไป 37.50 บาท เมื่อไหร่รวย วันไหนจะรวย
ไม่
ไม่มี
ขายราคาทุนใช่ไหม
ใช่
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 วันไหนรวย
ไม่รวย
ยังไม่มีวันรวย
ให้ซื้อ 100ด้ามเลย
ไม่รวย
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 เก็ตหรือยัง นักธุรกิจอะโทมี่เยอะมากเลยนะที่ติดอยู่กับตรงเนี้ย
ขาย
ขายปลีก ส่งของ แล้วก็ขายราคาทุนด้วยนะแล้วก็โทรมาสั่งให้เอาของไปส่งด้วยนะเสียค่าน้ำมันไหม
เสีย
เสีย
ยิ่งทำยิ่งอ้าวเฮ้ยยิ่งทำยิ่งเจ๊ง
ต้องมาเป็นช็อป ต้องให้เขาอยากจะซื้อด้วยตัวเองแล้วก็
อ่ะ เราจึงต้องเข้าใจโมเดลธุรกิจก่อน ท่านประธานบอกว่าถ้าเราทำอะโทมี่ด้วยการโฟกัสขายปลีก เราเข้าถึงอะโทมี่แค่ 10% เท่านั้น เราต้องเข้าใจก่อนว่า แผนการตลาดอะโทมี่ แผนการตลาดอะโทมี่เนี่ย ทำยังไงจึงจะได้เดือนละ3ล้าน เริ่มจากเนี่ย เริ่มจาก 60,000 เนี่ย 60,000 แสน 3 แสน 5 แสนทำยังไงจึงจะได้เดือนละ 60,000 เนี่ยพี่หน่อยบอกว่าอยากได้เดือนละแสน ทำไงจึงจะได้เดือนละแสน โดยที่ไม่ต้องนั่งส่งของตลอดชีวิต ไม่ต้องขายของด้วยนะ อ่ะ ผมยกตัวอย่าง ผมจะถามคุณตาลนะ ผมทำธุรกิจมา2ปีเคยเห็นผมขายอะโทมี่
ไม่เคย
ผมเคยเอาของไปส่งใครไหม
ไม่เคยค่ะเมียส่ง
เนี่ยส่ง
ไม่เมียเขาขายปลีกนะเมียเขาขายปลีกเขาขายญาติขายเพื่อนนะแต่คำถามคือผมขายปลีกไหม
ไม่ค่ะ
ขายทุนตลอดเหรอคะ
ขายทุนก็ไม่ขาย
ไม่ใช่ ให้เขาไปช็อปเองนะคะ
ถูกต้อง ให้เขาไปช็อปเอง
มีคนเดียวที่ส่งให้คือแม่ นอกนั้นสั่งในระบบหมดเลย
น้องชายผมก็ให้ซื้อในระบบเอง สิ่งที่ผมทำอย่างเดียวเท่านั้น ให้ข้อมูลว่า อะโทมี่ดียังไง จนเขารู้สึกแล้วว่าอยากใช้ ไปซื้อใน
ในแอปเอาเอง
แอปเอง ผมก็ผู้บริโภค ทำไมต้องมาซื้อกับผมอ่ะ สาเหตุที่เขามาซื้อกับเราเพราะเราทำตัวเป็นนักขายจบไหม
ใช่
เขาเลยมาซื้อกับเราไง แต่พอผมบอกว่า คุณอ๋อม ผมก็ผู้บริโภค หมดแล้วคุณอยากได้ใช่ไหม นี่ไงซื้อผ่าน
นะ
แอป ซื้อเป็นไหม ไม่เป็นเดี๋ยวผมสอนให้ ผู้บริโภค ใช้ ชอบ
แชร์
แชร์
ชวน
ชวน แล้วก็ช่วยให้ซื้อเป็น พอคุณอ๋อม ซื้อเป็นปุ๊บอ่ะคุณอ๋อมก็ใช้แปรงอยู่แค่ด้ามเดียว วันไหนผมรวย
ไม่มี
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 แต่ว่าถ้าเขามีโอกาสได้ดูแอปอะคือความอยากมันมีเรื่อยๆเขาก็อาจจะดูนู่นนี่นั่นแล้วก็
ถามข้อมูล
ลองไปเรื่อย
แล้วถ้าเขาไม่ดูอ่ะ
เราก็ตามไปให้ข้อมูลทีละเรื่องละเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้
เราก็ชวนไงเราก็แชร์ไง
ต้อง ตาม
บอกเขา
เอาสินค้าตัวใหม่ ไปให้ลอง ถ้าคุณอ๋อมใช้แปรงหมด แล้วต้องสั่งอะโตมี่3วัน จึงจะมาแล้วมันรอไม่ได้ อยากได้แปรงเดี๋ยวนี้จะไปที่ไหนต่อ เซเว่น ถูกไหมล่ะก็อะโตมี่มันรอ3วัน ถ้ายาสีฟันหมดเย็นนี้ต้องแปรง ก็กลับไปซื้อเซเว่นใช่ไหม พอเราปล่อยให้ลูกค้าเรา ทำลาย pattern การซื้อผ่านแอปกลับไปซื้อเซเว่นเขาจะไม่กลับมาซื้อเราอีก
ใช่
วิธี ที่คนสำเร็จสอนคือ เราจะต้องทำให้บ้านหนึ่งบ้าน ใช้อย่างน้อย 10 ถึง 20 ชนิด ให้ได้
อืมค่ะ
ของมัน จะหมดใกล้เคียงกัน พอหมดใกล้เคียงกันเขาสั่งปุ๊บ 1,500 ส่งฟรีเขาจึงจะสั่ง เคยเจอไหมที่มีค่าส่งไม่สั่ง จริงไหม
เป็นค่ะตัวเองเลย
ใช่ไหม
ใช่
เพราะมันดันมีส่งฟรีจริงไหมพี่
ค่ะ
พอพี่บอกพี่เสียค่าส่งพี่เลยไม่สั่งจริงไหม
จริง
แม้แต่ลาซาด้า Shopee ก็ได้ลำปาง
อ่ะ
ค่ะ
ทุกท่านฝั่งนี้ดูนี่นะดูนี่นะ คุณกิตใช้อะโตมี่เกิน20ชิ้นไหม
เกินครับ
ใช้เป็นร้อย
ใช่ใช่
อยู่มา7ปีแล้วอ่ะ ใช้ทุกตัวแล้ว
ตัว
เกาหลีใช้ไหม สั่งมาจากเกาหลีไหม
สั่งมา
ไต้หวันแผ่นแปะเคยใช้ไหม
เคยใช้
อ่ะดูดีๆนะ คุณแอมใช้เกิน20ชิ้นไหม
เกินครับ
เกิน มาซื้อจากผมหรือซื้อเอง
ซื้อเอง
คุณแอมเคยมาขอซื้อจากผมไหม
ไม่เคย
ไม่เคยทำไมอ่ะทำไมไม่เคยขอซื้อจากผมอ่ะ คุณหยาด เคยมาซื้อของขายปลีกจากผมไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ แต่เป็นลูกค้าอยู่ในสายงานของผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาซื้อเนี่ยเขาเป็นลูกค้าไหม
เป็น
เอง
แล้วเขาซื้อน้อยไหม
ไม่
เขาซื้อเยอะมากเลยใช้เกิน20ชิ้นไหม
เกินค่ะ
เกิน ทุกครั้งที่คุณแอมซื้อ20ชิ้น PV น้อยหรือเยอะ
เยอะ
20 ชนิดอ่ะ
เยอะ
เยอะ
เยอะ บ้านผมเนี่ยใช้100ชิ้นนะ100ชนิดนะใช้ทุกตัวเลยนะของเกาหลีสั่งมาจากเกาหลีด้วยนะสั่งทีนึงเท่าไหร่ 4,000 5,000 ที่บ้านเราอ่ะ ใช้ของอะโตมี่เกิน100ชนิด เวลาเราซื้อ อ่ะคุณกิตเป็น upline เรา คะแนนของผมถึงคุณกิตไหม
ถึง
ถึง
คุณกิตต้องมาขายปลีกผมไหม
ไม่
ไม่
ไม่ต้อง
ไม่ คุณกิตก็มี passive income ใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่
เริ่มเข้าใจอะโตมี่ยัง อาโตมี่ เมื่อวานนี้เราชวนคนมางาน ODS เพื่ออะไร เพื่อให้คนรู้ว่ามันมี บริษัทที่มีแอปสินค้าดีราคาย่อมเยา อยากให้เขาเปลี่ยนมาใช้อะโตมี่ ด้วยตัวเขาเองแค่นั้น เห็นข้างหลังไหมที่เราตั้งสินค้าไว้เนี่ย ตั้งไว้ขายหรือตั้งให้ลองใช้ฟรี
ลองใช้ก่อน
ลองใช้ฟรี
ลองใช้ฟรี
คำถามคือสินค้าเหล่านั้นน่ะบริษัทให้หรือพวกเราเอามาเอง
เราเอาไป
พวกเรามาเอง
เอามาเอง
แปลว่าเราลงทุนใช่ไหม
ใช่
ใช่
คนบีบบีบบีบเนี่ยบีบของเราใช่ไหม
ใช่
ใช
ใช่
่
เห็นการตลาดหรือยัง ถ้าเราบอกว่าพี่มานะ50 บาทอ่ะ50 บาท ยัดเยียดคนวิ่งหนีหมดจริงไหม
จริง
เมื่อวาน partner พี่เชียนใช่ไหมที่มาหลังสุด
ใช่
ที่มาซื้อแชมพ
ยาสระผูม
ไวทอลรูท600 บาท แล้วซื้ออะไรอีก
ไม่รู้เห็นยาสระผมมาอันหนึ่งแต่คือไม่ได้ดูต่อ
ใช่ พอเขาฟังปุ๊บ เขาอยากใช้สินค้าเลย ผมก็ชวนว่าพี่มาลองฟรีสิมาลองข้างหลัง เขาก็เดินมาเลย แล้วก็คุยพี่เอก็เชียร์เชียร์เขาควักแบงค์พันซื้อเลย จะเห็นเลยว่านี่คือกระบวนการทำให้คนอยากซื้อด้วยตัวเอง พูดกันน้ำไหลไฟดับ speaker 4 คนเนี่ย เพื่อให้คนเห็นว่า คุณกิตพูดบริษัท เพื่อให้คนเห็นว่าบริษัทดี คิดดี สินค้าดีราคาย่อมเยา ครูทิพย์ขึ้นมาพูดเรื่องสินค้ามันดีจริงไหม คุณแนนมาพูดเรื่องว่า ถ้าคิดจะทำเป็นธุรกิจได้ขนาดไหน ได้ถึงเดือนละ3 ล้าน ผมขึ้นไปสรุปของทุกคน ให้เห็นภาพชัดๆว่า อาโตมี่ ก็แค่ ชวนคนเปลี่ยน ที่จ่ายย้ายที่ซื้อ เพราะฉะนั้นผมสรุปนะ งานอะโตมี่ที่ผมบอกว่ามันง่ายที่สุดเลย แต่ว่าพอคนใหม่มาอาจจะยากเพราะจับต้นชนปลายไม่ถูกใช่ไหม ตอนนี้
ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ผมตั้งหางเสือให้ใหม่ ผมตั้งหางเสือให้ใหม่ หน้าที่ของเราคือ ชวนคน นะชวนคนเปลี่ยนมาใช้สินค้าอะโตมี่ โดยให้เขาสมัครอยู่ใต้สายงานเรา สลับกันไปซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วก็ทำให้เขารู้สึกดีมากๆกับสินค้า สมมติเขาซื้อ 4 เซตไปเท่ากับเขาซื้อสินค้า 4 ชิ้นใช่ไหมใช่
ค่ะ
เขาซื้อแอปสลุดด้วยเขาซื้อไปอีก 6 ชิ้นใช่ไหม
ค่ะ
10 ชิ้นแล้วใช่ไหม
10 ชิ้น
ค่ะ
พอ 4 เซตหมดแอปสลุดหมด วิ่งไปซื้อกวนอิมหรือซื้อนี้ต่อ
ซื้อแอบสรุป
ซื้อแอบโซลู
ต้อง Absolute
ท
ถามหน่วยแดนตายเนี่ยมีวันจะเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นไหม
ไม่
ไม่
ไม่มี
ดูดีๆนะ เราสร้างเขากลายเป็นลูกค้า เขาเรียกว่า auto consumer หมดซื้อใหม่ มีอะไรใหม่ซื้อไหม
ซื้อ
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 มีเครื่องฟอกอากาศที่บ้านไหม
มี
ท่านจะเห็นเลยพอเราทำให้คนเปลี่ยนแบรนด์ได้เขารักในแบรนด์อะโตมี่ปุ๊บ เขาซื้อตลอดชีวิต แล้วเขารู้ด้วยนะถ้าเขาบอกต่อเขามีโอกาสได้เงิน เขาก็บอกต่อไปเรื่อยๆคนที่เขาบอกต่อ สมมตินะโค้ชแนนไปบอกคุณหยาด โค้ชแนนใช้สินค้า100ชิ้นคุณหยาดก็อุ๊ยดีใช้สินค้า100ชิ้นทั้งสองท่านอยู่ในสายงานผมไหม
อยู่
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 คะแนนเกิดใต้สายงานผมไหม
เกิด
เกิดสะสมไปเรื่อยๆ คะแนนมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆกลายเป็น 300,000 300,000 700,000 700,000 กลายเป็น2 ล้าน 4 2 ล้าน 5ทุก15วัน auto sell ใช่ไหม
อ่า
นี่อะโตมี่มีแค่นี้
ใช่
เวลาผมจะทำธุรกิจนะในหัวผมมีอยู่แค่อย่างเดียว ทำยังไงให้คนเข้าใจอะโตมี่ให้ได้ ทำยังไงให้คนเปลี่ยนมาใช้อะโตมี่ให้ได้ ภารกิจที่ผมจะทำต่อจากนี้นะ ผมจะบอกคนทั้งประเทศเลยบอกคนทั้งโลกเลยว่าอะโตมี่คืออะไร ใช้แล้วมันดียังไง นี่คืองานที่ผมจะทำมีอยู่แค่นี้เลย
ขอโทษนะคะอาจารย์ อ่าขอ